เอาเลยครับ สวัสดีชาว DGrider ที่น่ารักกันทุกๆคนเลยนะครับ แน่นอนครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง CBR ห้าร้อย ครับว่าแม่งประหยัดจริงเหรอวะ แม่งประหยัดได้ขนาดไหนกันเชียวนะครับ ซึ่งผมนะครับเป็นคนใช้งานมาร่วมเกือบจะสองปีแล้วนะครับ ผมก็ พูดได้ว่ามันประหยัดมากน้อยขนาดไหนถ้าเทียบกับรุ่นเล็กหรือรุ่นใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ ผมเนี่ยได้มีการเปลี่ยนยางมาแล้วนะครับ ผ่านการเปลี่ยนยางมาแล้วใช้เข้า service ใหญ่มาแล้ว service เล็กมานับไม่ถ้วนนะครับ ก็ผมสามารถพูดได้ประมาณหนึ่งนะครับ ทีนี้นะครับคำว่าประหยัดเนี่ยนะครับที่หลายๆคนชอบพูดถึงกันเนี่ยประหยัดจังประหยัดจังเนี่ยนะครับผมขอเกริ่นไว้ก่อนนะครับว่า ในค่าย Entry ในไม่ใช่ในค่ายสิใน ในคลาสของ Entry Level เนี่ยนะครับ Entry Level คืออะไร Entry Level ก็คือเริ่มต้นนะครับเหมาะสำหรับจุดเริ่มต้นนะครับเป็นเป็นก้าวแรกนะครับคือคำว่า Big Bike เนี่ยนะครับแน่นอนกับก้าวแรกมันคือ สามร้อยถึงห้าร้อย ซีซี อยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาอธิบายเล็กๆน้อยๆผมขอไม่ลง detail แล้วกันนะครับคือผมขอเอาเจ้า CBR ห้าร้อย เนี่ยเป็นหลักเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ซึ่ง CBR ห้าร้อย เนี่ยนะครับคำว่าประหยัดของมันผมพูดอย่างนี้แล้วกันมันประหยัดที่สุดนะครับถ้าเราเอามาเทียบกับ Ninja สี่ร้อย และ R สาม นะครับมันประหยัดที่สุดแล้วนะครับถ้าเราเน้นคำว่าประหยัดนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากได้ความแรง ต่อให้ CBR ห้าร้อย ที่ มี ซี ซี เยอะกว่าเนี่ยนะครับมันให้คุณไม่ได้ครับ ไอ้เจ้าที่จะให้คุณได้ในเรื่องของความแรงเนี่ยแน่นอนครับมันต้องเป็น Ninja สี่ร้อย นะครับรองลงมาก็จะเป็น R สาม นะครับ R สาม ถามว่าแรงกว่าไหม ผมขอพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับรอบต้นยังไงก็ตาม CBR ห้าร้อย ลำบากนะครับแต่รอบปลายเนี่ยนะครับด้วยความที่ CBR ห้าร้อย มันล็อกนะครับถ้าไหลนานๆเนี่ย R สาม มีสิทธิ์นะครับผมใช้คำว่ามีสิทธิ์นะครับแซงได้ แต่ว่า ก็ไม่เสมอไปนะครับก็ไม่เสมอไปนะครับก็คือเอาง่ายๆก็คือ Yamaha R สาม เนี่ยนะครับมันไม่ได้แรงกว่า CBR ห้าร้อย หรอกนะครับมันไม่ได้แรงกว่าหรอกแต่ว่าขึ้นอยู่กับการขับขี่ขึ้นอยู่กับผู้ขี่เป็นหลักนะครับประมาณนั้นนะครับ CBR ห้าร้อย เนี่ยเรียกได้ว่าอยู่กึ่งกลางแล้วกันแต่ว่าข้อเสียของเจ้า CBR ห้าร้อย เนี่ยที่เรารู้ๆกันอยู่ก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับแล้วก็การล็อกนะครับแม่งล็อกน่าเกลียดมากๆนะครับน้ำหนักเนี่ยเยอะกว่าคู่แข่งยี่สิบ โดยประมาณยี่สิบโลนะครับเยอะไม่เยอะนะครับผมบอกเลยเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับ เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักคู่แข่งอ่ะนะครับมันถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ คือน้ำหนักมันเยอะขึ้นเนี่ยนะครับแน่นอนครับความเร็วที่จะได้รอบปลายน้อยลงนะครับ ความคล่องแคล่วนะครับน้อยลงนะครับมันเลยเป็นปัญหาครับว่าหลายๆคนที่อยากเข้ามาขี่ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ต้องเบิร์นหน้าหนีไปขับรุ่นนู้นรุ่นนี้แทนเพราะว่าเรื่องของน้ำหนักเรื่องของความคล่องแคล่วเรื่องของความความเท่ความแรงนะครับแต่ผมขอพูดไว้อย่างนี้ครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ไม่ได้ผลิตออกมาให้แรง นะครับผมขอพูดแบบนี้ก่อนแล้วกันนะคือถามว่ามันผลิตให้แรงไหมมันก็มันก็อยากให้แรงเท่าที่สุดที่มันจะแรงได้โดยที่เครื่องยนต์เนี่ยนะครับทนทานที่สุดเท่าที่มันจะทนได้เช่นเดียวกัน นะครับผมพูดประมาณนี้แล้วกันนะครับ Ninja สี่ร้อย แรงมากๆแต่ความทนทานไม่ใช่ไม่ทนนะครับแต่ว่าทนทานน้อยกว่า ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับน้อยกว่ามากน้อยขนาดไหนขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาและผู้ขับขี่นะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย ไม่ดูแลเลยกับ Ninja สี่ร้อย ดูแลบ้าง แน่นอนครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย พังก่อนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเราพูดกันถึง ศูนย์กลางเนี่ยนะครับคำว่าเป็นกลางเนี่ยนะครับแน่นอนครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย แม่งทนกว่าเล็กน้อย นะครับอะไร อะไรในการบำรุงรักษาจะน้อยกว่านะครับ จะ ราคาถูกกว่านะครับเล็กน้อยบางชิ้นก็แพงกว่าบางชิ้นก็ถูกกว่าแต่ส่วนมากแล้ว ซี บี อาร์ ห้าร้อย จะมีชิ้นที่ถูกกว่าเยอะกว่านะครับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับไม่มีปัญหาประจำรุ่นนะครับไม่มีนะครับนอกจากจะอีเรื่องของหม้อน้ำนะครับแต่ถ้าแก้ก็คือจบเลยนะครับไม่ต้องไปดูมันอีกแล้วนะครับแก้ก็คือจบนะครับไม่แพงไม่กี่ร้อยนะครับ มันก็ถือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับประหยัดที่ว่าคือแม่งกินน้ำมัน อย่างผมนะครับ average ประมาณยี่สิบเจ็ดโลลิตรนะครับยี่สิบเจ็ดโลลิตร ถ้าขับออกต่างจังหวัดนะครับ สามสิบโลลิตร โดยประมาณแน่นอนถ้าไม่ซัดนะครับ ผมขอพูดแบบนี้แล้วกัน ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ของผมนะครับขับเนี่ยนะครับ average จะอยู่ประมาณสามสิบประมาณยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดโลลิตรนะครับจากการใช้งานจริงไม่รู้นะว่าคนอื่นขับได้เท่าไหร่เคลมมาเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่รถผมขับที่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ดกิโลลิตรนะครับบางครั้งมีสามสิบสาม สามสิบสี่บ้างนะครับแต่ average นะครับจะอยู่ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ซึ่ง ถ้าช็อตออกต่างจังหวัดเนี่ย ซี บี อาร์ ห้าร้อย ประหยัดกว่าเห็นเห็นนะครับประหยัดกว่าเห็นเห็นเลยนะครับเถียงเถียงไม่ขึ้นนะครับผมบอกเลยว่าเถียงไม่ขึ้น นะครับมันประหยัดกว่าแต่ว่าถ้าขับขี่ในเมืองแน่นอนครับกินกว่ากันโลสองโลลิตรนะครับไม่ได้เยอะขนาดนั้น นะครับ คือมันประหยัดมากๆนะครับอย่างที่ผมเคยเห็นนะอันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับหลายๆคนบอกว่า Ninja สี่ร้อยเนี่ยนะครับ average อยู่ตั้งแต่ยี่สิบสี่ ถึงยี่สิบเจ็ดโลลิตรนะครับหลายคนพูดแบบนี้นะอันนี้ผมไม่ชัวร์ผมไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนอะไรขนาดนั้นแต่หลายๆคนพูดแบบนี้นะครับซึ่งถามว่ามันประหยัด กว่า Ninja สี่ร้อย เยอะไหมพูดกันตามตรงครับ หลักสิบบาทนะครับหลักสิบบาท ถ้ามากสุดก็อันร้อยนึง นะครับน้ำมันเต็มถังเนี่ยนะครับห่างกันร้อยนึง นะครับ มันไม่ได้ห่างกันเยอะนะครับแต่ว่ามันก็ห่างเข้าใจไหมครับขับในระยะยาวมันถูกกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้ข้อเสียของ CBR ห้าร้อย เลยเนี่ยข้อหนึ่งเลยคือค่ายางนะครับยางที่ใหญ่กว่านะครับปลอดภัยกว่าเนื้อสัมผัสยางเยอะกว่านะครับ ทรงรถดูใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าแลกมากับราคาครับที่โคตรมหาโหดนะครับ Ninja สี่ร้อย เปลี่ยนยางราคามือหนึ่งเนี่ยนะครับ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาท โดยประมาณ ห้าพัน นี่แพงเลยนะครับ สามพัน สี่พัน เนี่ยคือประมาณนะครับที่ถูกต้อง Ninja มันไม่แพงนะครับแลกกับ CBR ห้าร้อย ที่ แม่งแพงมากนะครับ เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน บาทนะครับห่างกันครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ใครสู้ ก็สู้นะครับหลายๆคนชอบเถียงว่า ยางไม่ได้เปลี่ยนกันบ่อยๆนะครับคุณเข้าใจคำว่าอุบัติเหตุไหม เหยียบตะปูแตกโป๊ะ ยางเส้นหนึ่งเนี่ยนะครับไม่ควรปะเกินห้าครั้งนะครับบางคนแม่งโชคร้ายมากแม่ง สี่ห้า ครั้ง ครั้งที่หกไม่ควรปะละ ได้ไหมได้แหละแต่ก็ไม่ควรไง นะครับ คือเราปะแม่ง แต่ว่าบางคนมันมันไม่ได้อยากปะไงครับบางครั้งปะแล้วไม่หายปะแล้วยังรั่วอยู่เราอาจจะโทษคนปะก็ได้แต่ว่าพูดกันตามตรงคำว่าอุบัติเหตุครับ ยาง มันแพงนะครับคุณก็ต้องมีปัญญาเปลี่ยนนะครับไม่ใช่เอาเงินไปเปลี่ยนยางมือสองนะครับเพราะว่ายางมือสอง ก็บางครั้งผิดรูปนะครับบางครั้งผิดรูปหรือว่า มีการเก็บไม่ดีนะครับคอมพาวยางก็ทำงานได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทำให้มันมีเกิดปัญหาลื่นบ้าง ยางบิดเบี้ยวยางแตกบ้างอะไรก็ว่าไปนะครับไม่ควร นะครับ CBR ห้าร้อย ถูกกว่าจริงนะครับในเรื่องของการดูแลรักษานะครับ ในระยะยาวนะครับอย่าง Ninja สี่ร้อย มีปัญหาเรื่องสเตอร์หน้าใช่ไหม CBR ห้าร้อย มันไม่ได้มีปัญหาอะไรพวกนี้ครับมันไม่ได้มีปัญหาจุกจิกไม่ได้มีปัญหา mechanical นะครับคือมันสามารถใช้งานได้ยาวๆถามว่าประหยัดกว่าคู่แข่งไหม ผมขอพูดแบบนี้แล้วกันนะครับประหยัดกว่าคู่แข่ง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือจำนวนเงินที่จะต้องใช้ในการดูแลรักษามันและเติมน้ำมันนะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับไม่เยอะนะครับถ้าคุณอยากได้รถที่ประหยัดคุณไม่จำเป็นต้องมา CBR ห้าร้อย ก็ได้นะครับถ้าคุณอยากได้แรงด้วยคุณไป Ninja สี่ร้อย เถอะนะครับคือ ตัวเลขนะครับพูดกันตามตรงครับ ค่าไอ้พวกประยงประหยัดอะไรพวกนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับคนขับนะครับมันขึ้นอยู่กับคนขับบางคนขับแล้วแม่งแพงกว่า Ninja สี่ร้อย ก็มีนะครับบางคนขับแล้วแม่งถูกกว่า Ninja สี่ร้อย ก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมพูดกันตามตรงว่าขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาขึ้นอยู่กับมือนะครับถามว่าประหยัดขนาดไหนประหยัดกว่าคู่แข่ง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือถ้าจำนวนเงิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยนะครับ แม่งไม่ได้ไปกระทบชีวิตคุณอะ CBR ห้าร้อย พูดตามตรงครับ แม่งไม่ได้ให้อะไรคุณเลยนอกจากความสบายนะครับมันไม่ได้ให้อะไรคุณเลยนอกจากความสบายขับขี่สบายนะครับนั่งสบายขี่สบายนะครับด้วยน้ำหนักที่สูงขึ้นมันเสถียรขึ้นมันสมดุลมันดีนะครับมันนั่งง่ายนั่งสบายนะครับสบายกว่าคู่แข่งหน่อยนึงแหละนะครับ แต่ก็ถ้าคนชอบความแรงชอบเอ่อความสปอร์ตนะครับไม่ตอบโจทย์อยู่แล้วนะครับเราจะมาพูดว่าเฮ้ยคุณคุณตังงบน้อยนะคุณมา CBR ห้าร้อย เลยอย่างเงี้ยก็ไม่ถูกนะครับมันถูกกว่าคู่แข่ง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องมอง CBR ห้าร้อย เป็นรถประหยัดคันเดียวนะครับคันอื่นมันแพงกว่าก็จริงนะครับในเรื่องการดูแลรักษาแต่ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเลยนะครับหลักร้อยหลักสิบบาทนะครับไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นก็ได้นะครับถ้าคุณอยากได้รถคันไหนก็แค่ซื้อคันนั้นเท่านั้นเองนะครับถ้าอยากรู้ประหยัดประมาณไหนผมอธิบายคร่าวๆครับ ก็คือรอบเล็กนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน บาทนะครับก็คือเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ โซ่นะครับชุดละไม่ถึง สามพัน บาทนะครับ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาทแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ service ใหญ่นะครับ หลายครั้งที่ผมเจอนะครับไม่ไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับจะล่องลอยอยู่ สี่พัน สี่พัน บวกลบเนี่ยประมาณนี้นะครับ สี่พัน นี่คือรอบใหญ่นะครับมีตั้งวงตั้งวาล์วอะไรด้วยนะครับ ยางนะครับยางเนี่ยราคา เจ็ดถึงเก้าพัน บาทนะครับไม่แนะนำให้ซื้อเอ่อยางมือสองนะครับผ้าบงผ้าเบรกก็อย่างตัวใหม่ขึ้นมามีดิสคู่ก็ซื้อสามชุดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นรถรุ่นเก่านะครับก็สองชุดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย โดยประมาณนะครับสองชุดสามชุดเนี่ยจะอยู่ประมาณเอ้ยไม่ใช่พันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่สองชุดนะครับแต่ถ้าคุณดิสคู่ก็อาจจะพัน พันห้าประมาณนี้นะครับแล้วแต่นะครับถ้าเปลี่ยนยกชุดนะครับมันจะล่องลอยอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนค่าน้ำมันนะครับก็ ตีกลมๆไว้ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบโลลิตรขึ้นอยู่กับมือนะครับใช้ใช้ใช้ทางไกลขับเนิบๆก็จะประหยัดหน่อยใช้ในเมืองนะครับบิดบ้างผ่อนบ้างก็จะแพงขึ้นหน่อยนะครับอธิบายคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมนะอาจจะตอบคำถามได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่สงสัยนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงทิ้งไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ